สิ่งนี้ คือสิ่งที่เราต้องสู้ด้วยหัวใจ งานอดิเรกที่สามที่ผมทำเป็นประจำทุกวันนี้ ผมชอบแหย่กับทะเลาะกับ เอ ไอ ครับ เมื่อคืนผมก็เลยแกล้งพิมพ์เข้าไปบอก เอ ไอ ช่วยตอบผมหน่อยสิ ถ้าผมอยากได้สัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ สัญลักษณ์ของความสำคัญของสัจจะ สัญลักษณ์ของการปราบอธรรมปราบมาร สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ออกแบบมาให้ผมหน่อย เอ ไอ บอกเอาสี่เรื่องนี้เลยเหรอ ทำให้ผมสี่แบบ แต่บอกแต่ละแบบเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้ได้ ผมเลยถาม เอ ไอ เป็นคำถามที่สอง คุณเคยคิดถึงพระแม่ธรณีไหม เพราะพระแม่ธรณี คือพยานของความซื่อสัตย์และสัจจะ ในวันที่มารมาผจญกับพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ และน้ำที่บีบออกจากมวยผมชำระล้างจนพญามารหนี และน้ำนี้นำมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ เอ ไอ บอกยอมผม ไอ้สี่อันที่ทำมามันไม่สมบูรณ์เท่าพระแม่ธรณี แต่ เอ ไอ ก็ไม่ยอมแพ้ผมง่ายๆนะ เอ ไอ บอกว่าต้องไปออกแบบสัญลักษณ์ให้ดูทันสมัยหน่อย ผมก็เลยอยากจะบอกกับพวกเราครับ